สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ปลาพามาดูต้นไม้ที่ Garden Center ที่บางบัวทองนะคะ บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ตรงนี้โซนแหล่งต้นไม้ทางนี้ชื่อว่า Garden Center นะคะ ข้างในนี้ก็จะมีหลายสิบร้านเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ ยังไงก็ลองเข้ามาดูกันนะคะ ซึ่งหลายๆร้านเนี่ยปาไม่สามารถเข้าไปถ่ายคลิปให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ มีทั้ง ไม้ในร่มไม้ประดับไม้แดดนะคะ ไม้ใบ หรือแม้จะเป็นตระกูลสับปะรดสีหรือตระกูลไม้พวกนี้ อันนี้ นี่นะคะปาก็ไม่กล้าถ่ายเยอะนะ เพราะว่าบางร้านเขาไม่ให้เราถ่ายจริงๆนะ แล้วก็ ไม้กลางแจ้งนี่นะคะ ไม้กลางแจ้งก็มีนะเพื่อนๆ อันนี้เมื่อกี้ไปยืนมองแล้วไม่เห็นแม่ค้าเนาะ จะถามราคาต้นสน นะคะ แล้วก็ มีไม้ดอกสวยๆทางนี้ก็มีนะคะ นี่นะไม้ดอกสวยๆค่ะ ก็อันนี้คือแบบว่าคร่าวๆนะเพื่อนๆมุมนี้ไม้ดอกสวยมากเลยอะ นี่ อุ้ยรักแรกนะคะ ต้นนี้รักแรกเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยอะ ชื่อร้านหนุ่ม ร้านนี้ชื่อร้านหนุ่มนะคะ เบอร์โทร ตามนี้เลยนะคะ ร้านนี้ไม้ดอกสวยมากเลย สำหรับคนที่ชอบไม้ดอกเลยนะคะ มีเบญจมาศ มีสนคาลูน่า สนคาลูน่า นี่ปาก็เพิ่งเคยเห็นนะ มันเป็นแบบเนี้ย สวยนะ ปลูกรวมๆกัน มี ลิลลี่ มีฟ้าประดิษฐ์ ฟ้าประดิษฐ์นี่ก็พวกนี้เป็นไม้แดดนะคะ รักเล่ เอ้ย รักแรก อันนี้มันเหมือนรักเล่เลยเนาะ อ่ะ แล้วก็มี Forget Me Not ไทยนะคะ มีบอลลูนด้วย นี่บอลลูนนะ มีรักแรกพบนะคะ รักแรกพบคือเนี่ย มีนะคะเนี่ย อย่างนี้นะ แล้วก็ เอ้ย ดอกสีส้มๆนี่ชื่อว่า มัทุรดานะคะปาก็เพิ่งรู้จักนี่ แล้วก็มีเดซี่นะคะ เดซี่ นะ แล้วก็อันนี้เป็นมาร์กาเร็ตนะคะ เดี๋ยวถอยไปดูมุมนู้นมางดีกว่าเดี๋ยวร้านนี้ดอกไม้แบบกระจุกกระจิกน่ารักดีนะคะ มีกุหลาบแคระนะคะ ทางนี้กุหลาบแคระ ไฮยาชิน อันนี้ ดอกเริ่มจะผลิแล้ว แล้วก็มีว่านสีทิศฮอลแลนด์นะคะ บิโกเนีย อันนี้บิโกเนียเนาะ อันนี้ไม่รู้ราคานะคะ นี่ก็พาชมดอกไม้สวยๆแทนละกันนะ ม่วงนพรัตน์สวย แล้วก็มี Morning Glory ข้างหลังนั่น สวยเด่นมากเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ Mexican Sage อุ้ยน่ารักจังเลย นะ อันนี้ชื่อ Blue Salvia นะคะ สวยๆนั้นเลยอะ เนี่ยนะคะ ร้านนี้นี่เน้นไม้ดอกสวยมากเลยอ่ะ ราคานี้ก็คร่าวๆนะคะ ส่วนราคานี่ เขาไม่มีแปะเลยค่ะ แล้วก็ปาก็ไม่กล้าถามนะคะ โอเคไม่อยากไปรบกวนเขามากนะคะเกรงใจอันนี้ก็พามาดูแบบ ชื่ออะไรละกันเนอะดอกนี้นั่นดอกอันนี้ชื่ออะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ที่ตลาดเนี้ยนะมีหลายร้านเลยนะคะ มีร้านเยอะมากๆนะคะ มีทั้งไม้ใบไม้ดอกอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าคร่าวๆนะคะที่จอดรถสะดวกสบายนะเพื่อนๆค่ะประมาณนี้เลยนะคะมีทั้งร้านกระถางด้วยเนาะค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ มีเยอบิล่าหรือเยอบิล่าดอกใหญ่มากเลย